นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 หรือศบค แถลงผลการประชุมศบคชุดใหญ่วานนี้ว่าที่ประชุมเห็นชอบให้ปรับระดับพื้นที่ทั่วประเทศเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงหรือสีเหลือง 65 จังหวัดและพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวหรือสีฟ้า 12 จังหวัดโดยขยายช่วงเวลาให้บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารหรือสถานที่ที่มีลักษณะเดียวกันในพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวเป็นไม่เกิน 24 นาฬิกาจำกัดเฉพาะในร้านอาหารที่ผ่านมาตรฐานชาพลัสหรือ Thai Stop COVID 2 Plus และต้องปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting ส่วนผับบาร์คาราโอเกะยังไม่อนุญาตให้เปิดเต็มรูปแบบแต่สามารถปรับเป็นร้านอาหารได้ปรับมาตรการกักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากเดิม 7 วันและสังเกตอาการอีก 3 วันเป็นกักตัว 5 วันและสังเกตอาการอีก 5 วันนอกจากนี้ศบคปรับมาตรการป้องกันโรคสำหรับผู้เดินทางเข้าราชอาณาจักรโดยยกเลิกระบบ Test and Go สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
ตัวเลขคนติดเชื้อที่มาจากต่างประเทศน้อยกว่าคนติดเชื้อในประเทศไทยของเราซะเองด้วย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ครับที่ประชุมเห็นชอบว่าต่อไป Test and Go ไม่ต้องมีแล้วครับ จะเปลี่ยนเป็นเอาดูว่ามีวัคซีนกับไม่มีวัคซีน ถ้าเดินทางเข้ามา 1 พฤษภาคมนี้ครับเอาวัคซีนเป็นตัวหลักเลยครับ ถ้าเข้ามาผ่านระบบ Thailand Pass เหมือนเดิม โชว์หลักฐานการฉีดวัคซีนกับอันที่2คือหลักฐานประกันสุขภาพประกันภัย เอาแค่10,000 เหรียญพอนะครับ US ดอลลาร์แล้วก็พอมาถึงไม่ต้องตรวจอะไรเลยครับ ให้ตรวจอยู่ก็คือ self ATK จะอยู่ในระหว่างที่พำนักหรืออะไรทั้งหลาย ถ้าพบเชื้อก็ไปรักษาตามที่ท่านมีประกัน ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนเราก็จะให้มาจองทำ AQ ก็คือ quarantine เอาไว้ก่อนเลยนะครับ ประมาณ 5 วันแล้วก็ให้ออกไปได้
สำหรับจุดผ่านแดนทางบกจะเปิดเฉพาะจุดผ่านแดนถาวรโดยใช้หลักเกณฑ์เดียวกันหากเป็นคนไทยต้องแสดงเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีนและแนะนำให้ตรวจ ATK ผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนให้กักตัวตามมาตรการส่วนชาวต่างชาติที่เข้ามาระยะสั้นหรือไม่เกิน 3 วันสามารถแสดงเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีนผ่านเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องมีการประกันสุขภาพแต่หากเข้ามาระยะยาวให้ใช้หลักการเดียวกับผู้ที่เดินทางทางอากาศอย่างไรก็ตามให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้พิจารณาให้ดำเนินการในจุดผ่านแดนถาวรที่มีความพร้อมขณะที่การเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขรองรับการเปิดภาคเรียนในเดือนพฤษภาคมนี้โฆษกศบคเปิดเผยว่ากระทรวงสาธารณสุขได้หารือกับกระทรวงศึกษาธิการเน้นย้ำให้นักเรียนเรียนอย่างปลอดภัยและสามารถเรียนออนไซต์ได้
ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.ศบคอยากจะให้เด็กเรียนปลอดภัยแบบออนไซต์ในโรงเรียนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้ต้องได้ให้เขาได้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น 3 เข็มนะครับในเด็กระดับมัธยม แล้วก็ระดับของประถมด้วย โรงเรียนเองก็ต้องประเมินผ่านไทย Stop โควิด Plus ซึ่งทางกรมอนามัยได้วางไว้ ครูอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูแลเด็กนักเรียน ถ้ามีเสี่ยงสูงก็แยกออกไป มีมาตรการออกมาชัดเจนแล้วครับ
ส่วนข้อมูลการฉีดวัคซีนภาพรวม ครูนักเรียนและบุคลากรได้รับวัคซีนไปมากพอสมควร ทั้งนี้ศบคตั้งเป้าเร่งรัดการฉีดวัคซีนให้เด็กอายุ 5-17 ปีให้ครอบคลุมมากที่สุด เพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนที่ 1 และเห็นชอบให้สถานศึกษา เตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1/2565 โดยให้กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงศึกษาธิการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป พนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุข รายงาน